ครับมื้อนี้ครับ มาเก็บหัวมันครับ นี่ หลังไถแล้วครับเอามาเก็บมัน นี่มัน บ่ทันได้หมุกไปเก็บเนาะ มันพวกนี้ นี่มันเราก็เก็บเอานี่เป็นมันครับ บ่เสียดายเนาะ ถ้าเป็นของผู้อื่นเราต้องขอก่อนเด้อครับ อย่าไปเอา อย่าไปเอาเพื่อไปเอานั่นไปเอาของผู้เจ้า ต้องถามผู้เจ้าก่อนนะครับ ว่าจะไปเอาให้ผู้เจ้าจะให้บ่เนาะ ช่วงผู้เจ้าให้แล้ว ช่วงบัวขาวนี่ เอาบ่ไปบอกผู้เจ้าเขา ผู้เจ้าก็ด่าเขา นี่มาแต่ตีห้าเนี่ยครับตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่งนี่แหละ มาเก็บหัวมัน ก็ได้อยู่เด้ครับถ้าเก็บ หัวขาวไหลอยู่ ครับเนาะอันเป็นหยังผมคืออัน มาเก็บ แล้วเดือเขียนว่าสั่นเบิ่งดูครับ ขนาดตีห้าเด้อ ยังแก่งอยู่ มันห่อนแดดครับกลับมาเตะ มาสวยมันห่อนแดด เนาะก็มา เอามาตอนนี้แหละ ตื่นแต่เช้านี่แหละ เก็บหัวมันเนาะ มันเหลือนี่ ใส่สอบไป มันเป็นไรครับนี่นี่ ครับนี่ก็เสร็จแล้วเด้อ ครับ หัวใหญ่เติบอยู่ ได้สามสอบครับ ที่ซ้ำนี่ครับ ครับ สามสอบ ได้หลายเติบอยู่ครับ หัวใหญ่ครับ หัวใหญ่อยู่ เหลือเนาะ แล้วครับ ปฏิหาเครื่องหอดสองโมงครับเก็บ เก็บคนเดียวเนาะ ยากไปอ้อมไปอ้อมมาครับผม ครับเนาะถ้าไปเบิ้งอัน ว่าผมจะขายได้ยักบาทนะครับ ครับ นี่ก็มาแล้ว นี่ครับ ได้ยักบาทได้สองร้อยเนาะ สามสอบได้สองร้อย ครับผม ครับได้สองร้อยครับผม นับเงินสองร้อยบาทนี่ละ แค่สามสอบนะครับ ได้หลายสอบเนาะ ราคามันอยู่ เดี๋ยวละราคามันอยู่ไหนนี่ครับนี่ราคามันอยู่สองบาทสิบ ละสองบาทสิบครับผม อันนี้ ปกติมันสองบาท สามสิบเนาะ นี่มันเป็นมันแก่กะ เขาให้แค่สองบาทสิบ แต่สองบาทสามสิบมันได้หลายกว่านี้แหละ ได้ทั้งหมดจักกิโลเดี๋ยวมึง น้ำหนักอยู่เก้าสิบสี่ จุดห้าศูนย์โลครับผม เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ครึ่ง เนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ